สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำที่ดินแปลงสวยนะคะ เป็นที่ดินเปล่าค่ะ อยู่ติดแม่น้ำปิงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ เหมาะแก่การลงทุนค่ะทำเลหายากกันแล้วนะคะ พื้นที่เป็นสวนผักค่ะ ที่ดินท้ายแปลงติดแม่น้ำปิงนะคะ ที่ดินโฉนดค่ะ อยู่ในเขตชุมชนนะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินค่ะ ชุมชนน่าอยู่อากาศเย็นสบายด้วยนะคะ พัฒนาเป็นรีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศได้สบายเลยทีเดียวนะคะ บรรยากาศได้ค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะเนื้อที่ขนาด 8 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวานะคะ ราคาไร่ละ 450,000 บาทค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะชำระ 50% ให้เวลาผ่อนส่วนที่เหลืออีก 3 ปีค่ะ เจ้าของใจดีมากๆเลยนะคะ พื้นที่ไม่ไกลจากดอยอินทนนท์อยู่ใกล้ตัวเมือง อยู่ใกล้วัดพระธาตุจอมทอง ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ดินโฉนดนะคะ ครุฑแดงค่ะ สนใจติดต่อคุณประภาสโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ JK โนแนะนำเพียงเท่านี้ สนใจยังไงทักเข้าไปได้เลยนะคะทุกท่านสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ